สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวรถผมเองนะครับ เขี้ยวกุดครับน้องเขี้ยวกุด คันแรกก็ อิโถมา ชิ้นแรกนะครับเป็น ปั๊มนิชชินครับผมได้มาหกร้อยเก้าสิบบาท นี่ครับ สภาพล้มครับมันล้ม ครับผมทำมันล้ม ไฟหน้านะครับเป็น ไฟ แอล อี ดี ครับผม ไฟ แอล อี ดี สวิตช์ปรับได้สามระดับนะครับ นะครับ นี่ มีกลางครับแล้วก็ไฟบนอันนี้ปิดนะครับอันนี้เปิดอันนี้ไฟบนครับ ดูครับ นี่เปิด ไฟบน โอเคครับ <coughs> แล้วไฟหลีครับไฟหลีได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ตาม ร้านอะไรแต่งทั่วไปครับ สามารถปรับสีได้นะครับแต่ว่ารีโมทผมหายไปไหนไม่รู้ สติกเกอร์ธานินมีขายนะครับสติกเกอร์ธานิน ผมทำกับลิตเติ้ลนะครับมีคนถามมาเยอะ ผมทำกับลิตเติ้ลสติกเกอร์นะครับ ครับน็อต น็อตต่อมาครับเป็นน็อต แบบน็อตตลาดทั่วไปครับน็อตตัวละยี่สิบสามสิบบาทผมซื้อตอนนั้นนะครับ หัวหลุยเบิดแล้วครับหัวหลุยเบิด ลงมาข้างล่างครับเป็น เป็นปั๊มครับ ปั๊ม ได้มาจากของพี่ก๊อตนะครับพร้อมขาจับหกร้อยเก้าสิบบาทครับสำหรับผมนะครับพี่ก๊อตบอกว่าให้ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทสายถักเป็นสายสองร้อยครับ สองร้อยบาทถ้วนครับ <coughs> จานครับ จาน ผมจำไม่ได้ครับจานพร้อมไอ้น็อตพวกนี้นะครับน็อตก็คลายหมดแล้ว ไม่รู้ว่าได้มาเท่าไหร่ครับ ล้อครับขอบล้อครับ ขอบล้อเป็นของโยโกนะครับกลับหัวนิดหน่อย ขอบล้อเป็นของโยโก <laughs> แล้วก็ <coughs> โอ้ย ไอ้ดุมครับดุม ซื้อซื้อกับไฟรัดครับผมแล้วก็บูท ซื้อร้านช่างทั่วไปครับ นี่ครับบูทเป็น บูทสองทางนะครับ เพาครับส่วนเพาได้มาร้อยแปดสิบบาทครับ ร้อยแปดสิบบาทช่างทั่วไปเหมือนกันครับ ครับดูสภาพชุดหน้าครับ มาครับมาดูคาร์บอนก่อนนะครับเอ้ย Kevlar พูดผิดครับ Kevlar ชุดหัว แล้วก็ กลับ กลับหลังนะครับ Kevlar กลับหลังแล้วก็ Kevlar กลับหน้าครับ ได้มาเท่าไหร่ไม่รู้ครับเนี่ยชุด Kevlar ทั้งหมดครับ ดูครับ นี่ก็ Kevlar นะครับ นี่อันนี้ก็ Kevlar บางคนท้ายก็ Kevlar เดี๋ยวผมมารีวิวครับ ไม้ก่อนครับ ไม้ได้มาแปดร้อยนะครับ ไม้ซื้อตามร้านค้าทั่วไปครับแบบว่า พวกอะไรแต่งครับกันสะบัดได้มาพันสองครับพร้อมน็อต อันนี้ แต่ก่อนผมซื้อนะครับผมจำไม่ค่อยได้ ค่าใส่ไม่รู้เท่าไหร่ลืมครับ <laughs> แล้วก็สวิตช์ครับเป็นสวิตช์แต่ง สวิตช์แต่งครับ สวิตช์แต่ง ดูครับรีวิวสติกเกอร์ด้วยครับ มีต้มยำปลาหมึกธานินครับแล้วก็เสียกัดอะไรแต่งทับคอครับ นี่ครับสติกเกอร์ไพรัตครับ ชุดแข้งนะครับผมมีคนถามครับผมใช้กระดาษทรายเบอร์ร้อยกับเบอร์ร้อยขัดก่อนนะครับแล้วก็เบอร์พันขัดตามครับขัดแบบขัดละเอียดแล้วผมงานรีบครับอันนี้งานรีบ ไปได้แค่นี้ครับ มาครับเป็นเพาครับผมเพาอันนี้ก็ร้อยร้อยแปดสิบครับ ร้อยแปดสิบบาท ท่อครับรีวิวท่อมาเลยครับ ท่อเป็นของเจมส์เลสซิ่งครับ ผมซื้อต่อไพรัต พันเก้าร้อยบาทครับ ไพรัตขายนะครับ เป็น เป็นของห้าสามนะครับผ่าตะแกรงครับผม ผ่าตะแกรงเสียงนุ่มๆหน่อย เป็นไข่ครับผม อันนี้อาร์มเป็นของหน่วยลิสซิ่งนะครับ ยืดสองนิ้วครับผม เป็นเพาเพาเป็น อาร์มของอาร์มยืดร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันครับโช้คเดิมนะครับ โช้คเดิมครับผม โช้คเดิมพ่นสีครับสีลอกหมดแล้ว ไอ หูเยื้องกับหูโหลดผมได้มาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ครับซื้อซื้อตั้งแต่ออกรถ ดุมหลังก็เหมือนกันนะล้อหลังก็โยโก ครับ ไอ มีคนถามว่าว่า ขอบล้อเท่าไหร่ขอบล้อสิบเจ็ดนะครับหนึ่งจุดสองครับยาง ฟังดีๆนะครับยางสี่สิบห้าทับเก้าสิบครับผมยางสี่สิบห้าทับเก้าสิบเนี่ยครับ ยางสี่สิบห้าทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนะครับ โอเคครับ บางคนหลัง มีสติกเกอร์สจ number one ครับผม โคตรสุด เบาะเป็นของป้อมนะครับ นี่เบาะเป็นของป้อม ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้ว มาสเต็ปเครื่องนะครับสเต็ปเครื่องเป็น ห้าสามครับผม ห้าสามแคมเฮงนะครับ ไล่น็อตเลดหมดเลยนะครับนี่ ไล่น็อตเลดหมดเลย เอากูให้ดูอะไรนี่ หลอน ครับไล่น็อตเลดหมดเลยแต่น็อตตัวนี้มันหายครับ น็อตตัวนี้หายไปไหนเมื่อกี้หลุดนิดหน่อยครับเมื่อกี้หลุดนิดหน่อย นะครับผมจะให้ฟัง ทั้งเสียงเครื่องทั้งเสียงท่อนะครับฟังเสียงท่อกับเสียงเครื่องไปพร้อมๆกันครับผม ครับหนึ่ง ฟังเสียงเครื่องครับ โคตรดัง ฟังเสียงท่อครับผม เดี๋ยวมาบิดดิ ให้แอดมินผมบิดนะครับฟังเสียงครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับรถธานินนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ทางช่อง TikTok แล้วก็ Facebook นะครับ ส่วนวันนี้ผมลาไปก่อนครับผม ดำคือมือครับ สวัสดีครับ ฝาก Facebook